สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันคือเก่าท่านผู้ชม พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันนะคะ เป็นสูตรฮานอยมัดรวมของงวดวันอังคารที่26มีนา67นะคะ ในคลิปนี้จะมีสูตรแม่ริมโขง สูตรของเซียนวาปีปทุมและก็สูตรของอาจารย์ต้อยท่านผู้ชมให้พิจารณากันคือเก่านะคะ สูตรแม่ริมโขงเมื่อวานนี้จะไม่เบิ่งก่อนท่านผู้ชมบ่เฮ็ดให้แฟนช่องผิดหวังอีกแล้วนะคะ เขารั่วแต่เขารั่วยกช่องอีกแล้วนะคะเลขสูตรรายวันของแม่ริมโขงปังอีหลีท่านผู้ชม2 อาทิตย์แล้วบ่ท่านผาดจักมือเลยท่านผู้ชม เลข ฮานอยเมื่อวานนี้เขา3น้อยรัวๆเลยนะคะ แตกตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจเลยนะคะและเลขน้อยเฉพาะกิจ เลขที่ออกคือ6446ตัวนี้นะคะมาตัวเน้นเต็มๆน้องชม พอมาหอดฮานอยพิเศษนะคะเลขที่ออกคือ194นะคะผู้ชม94ตัวนี้ ก็มาเต็มๆคือเก่าน้องชมสำหรับเลขจับคู่4994นะคะ พอมาหอดฮานอย VIP น้องชม เขาตรงๆบ่ได้กลับเลยนะคะเลขที่ออกคือ016นะคะ16ตัวนี้มาจังๆนะคะคุณผู้ชมปังรัวๆยินดีกับคนที่ได้โชคได้มานะคะเด้อเมื่อวานนี้นะคะ รับทรัพย์กันไปนอๆแล้วนะคะ งวดนี้สูตรแม่ริมโขงได้คัดชุดเต็มออกมา ให้พิจารณากันคือเก่าค่ะท่านผู้ชม ในงวดนี้นะคะ จัดชุดเต็มให้ เลขวิ่งเลขแลนมี0กับ3ชุดเต็มมือนี้มี02 03 09 39 32 34 35 31 37แล้วก็36นะคะเน้นให้ งวดนี้6ชุด6หางน้ำชมคือ02 03 39 35 37แล้วก็36เน้นๆนะคะสายเบิ่นนะคะผู้ชมให้ชุดเบิ่นมา2ชุด2หางคือ33กับ00นะคะแล้วก็เลข3ตัวคัดให้3ชุด3หางนะคะผู้ชมคือ309 102แล้วก็535นะคะมักชอบสูตรแม่ริมโขงแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อแล้วก็ในคลิปนี้นะคะ จะมีสูตรของอาจารย์ต้อยให้พิจารณานำนะคะผู้ชม อาจารย์ต้อยนะคะได้ส่งตัวเลขมาให้พิจารณาเมื่อวานนี้ กะเขาน้อย เฉพาะกิจน้ำชม งวดนี้เลขอาจารย์เฮาคัดให้นะคะ6ชุด6หางนะคุณผู้ชมเลขวิ่งเลขแลนมี6กับ7นะคะ เพิ่นว่าให้เน้นสีนอนนะ เลยนะคะท่านผู้ชมมืองวดนี้ก็ได้ สีน้อยคือเฉพาะกิจจนฮอด VIP นะคุณผู้ชมมี51 561 71 52 62แล้วก็73นะคะมักชอบสูตรอาจารย์ต้อยแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยนะคะในคลิปนี้จะมีสูตรเซียนวาปีปทุมให้พิจารณากันคือเก่าน้ำชมเมื่อวานนี้จะไม่ให้เบิ่งสูตรของพ่อเฮาน้ำชม สูตรเซียนวาปีปทุมเมื่อวานนี้นะคะ พ่อเฮาจัดให้เมื่อวานนี้เขาไว้นะคะเลขพ่อเฮา มาตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจเลยน้ำชม แตก64นะคะ6446ตัวนี้ก็พ่อได้แก่น้ำชม แล้วก็น้อยตัวอื่นเฉียดฉิวนะคะมาแต่สายวิ่งสายแลนนะคะ ปกติแล้วเลขพอเฮากะเขาดีเดินดีน้องชมงวดนี้ มาฟันธงให้ FC แฟนช่องได้พิจารณาเน้นๆคือเก่านะคะ สูตรพอเฮางวดนี้จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดตรงใจเจ้าของบอนะคะให้ FC แฟนช่องเฮาพิจารณาเอาด้วยค่ะเด้อมักชอบกระจัดนะคะ ไปติดตามรับชมและฟังจากปากของพอเฮาให้พอเฮาเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
เออหวัดดีไปละ
<laughs> ค่ะมื้อนี้ นัดเจอกันในสูตรหวยรายวันอีกแล้วนะพ่อเนาะ ลงให้แฟนช่องได้พิจารณาคือเก่านะคะเมื่อคืนนี้เข้าไว้นะพ่อฮานอยเฮาเนาะ อ้าว
เขาไว้โพดแม่ลูกต้องจับคู
ค่ะ
มันต้องจับคูมันจับผาด
ค่ะ
ตามตะเกาเลขวิ่งซีกับหามันเข่ามัดสี
โม ค่ะเมื่อวานนี้มาแต่สายวิ่งสายแล่นเลขจับคู่เขาตั้งแต่น้อยแรกเลยนะพ่อเมื่อวานนี้มื้อนี้รุ่นใหม่นะคะ
เออเขา
สำหรับ
ไว้ครับ
เลขพอเฮาปกติแล้วบ่เข้าน้อยก็เข้าหลาย ก็แม่นคือพอเฮาว่าเนาะค่ะส่วนมากก็บ่หลุด 2-3 น้อยเมื่อวานนี้เข้าน้อยนึงก็ยังดีนะพ่อเนาะอ้าวบ่เป็นหยังเนาะค่ะมื้อนี้แก้ตัวใหม่เนาะค่ะสำหรับเลขฮานอยพอเฮาเนาะชม มื้อนี้เป็นของงวดวันอังคารที่26เนาะพ่อมื้อนี้เลขวิ่งเลขแล่นได้ตัวใดเนี่ยค่ะพ่อ
งวดนี้วิ่ง3กับ4
วันนี้วิ่ง3กับ4ค่ะพ่อ
อันนี้จับคู่มี3มี36 37 38
36 37แล้วก็38ค่ะพ่อ
เออบัดนี้ก็ มี4 3 4 8 4 7
43 48แล้วก็47ค่ะพ่อ
เออบัดนี้ก็มี2 5 2 6 2 7
25 26แล้วก็27ค่ะพ่อ
เออ บัดนี้ก็มี53 57 58
53 57แล้วก็58ค่ะพ่อ
เออนั่นแหละ
ชุดเต็มเนาะ จัดชุดเต็มให้12คู่คือเก่าเนาะค่ะสำหรับฮานอยเดี๋ยวทวนตัวเลขของพ่อเฮาไปพร้อมๆกันคือเก่าเนาะผู้ชมงวดนี้เซียนวาปีปทุมเนาะค่ะจัดให้มี36 37 38 43 48 47 25 26 27 53 57แล้วก็58ถูกต้องนะพ่อ
เออ
ทีนี้ก็เน้นให้แฟนช่องหน่อยค่ะพ่อในวันนี้ก็ได้
นี่มี36 37 38
เน้นไปที่36 37แล้วก็38ค่ะพ่อ
เออวันนี้แล้วก็43 48 47
43 48แล้วก็47ค่ะพ่อ โอ
เออนั่นแห้ละมีหกหาง
พอเฮาจัดเน้นให้6ชุด6หางเน้นๆคือเก่าท่านผู้ชมพิจารณาเอาด้วยค่ะเด้องวดนี้ผู้ใดมักชอบสูตรของพ่อเฮานะคะแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยนะคะมื้อนี้มั่นใจเกินร้อยคือเก่าพ่อฮานอยเฮา
เออมั่นใจลูกมือนี่
ค่ะงวดนี้มีแววว่าจะกลับมาเข้ารัวๆคือเก่าเนาะพ่อเพราะว่าปกติแล้วจะเข้ารัวๆถ้าหลุดเหลือน้อยเดียวแบบเมื่อวานเนาะพ่อก็มีแววว่าจะมาปังๆคือเก่าเนาะค่ะงวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังเนาะค่ะผู้ชมได้เอาตัวเลขกับพ่อเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานกะขอให้รับทรัพย์กันรัวๆเนาะพ่อเนาะให้แตกปังๆนะคะ
แม่นแม่น อืม แม่น
ค่ะขอบพระคุณพ่อหลายๆค่ะพ่อที่แบ่งปันแนวทางดีๆค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
เออดีละ
ค่ะท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินแล้วนะคะงวดนี้พอเฮาฟันธงมั่นใจคักๆคือเก่านะคะผู้ใดมักเที่ยวมักแลนต่างประเทศมักสูตรของพ่อเฮานะคะงวดนี้พอเฮาเน้นให้6ชุด6หางมี36 37 38 43 48แล้วก็47นะคะนี่คือตัวเน้นของพ่อเฮางวดนี้นะคุณผู้ชมมักชอบกับจัดนะคุณผู้ชมบ่มักบ่ชอบกับผ่านนะคะ งวดนี้ก็ขอให้แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันมานิ่งปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ